นะสวัสดีครับ แฟน Lord of the Rings Online แล้วคลิปนี้เราก็จะพูดถึงเรื่อง stat ของตัวละครนะ ก็นี่เลยนะ Show all stat นี่พูดถึงเรื่อง stat หลักกันเลยอันบน stat หลักก็จะมี ห้า อัน Might Agi Vit Will Faith อ่า อันนี้ขึ้นอยู่กับสายของเรานะ ถ้าเราเล่นเป็นสาย พวกเกราะหนัก เกราะหนักก็จะเป็น Might เนี่ยจะเยอะหน่อย อ่าถ้าเล่นสายเกราะขนาดกลาง medium ก็เหมือนของเราเนี่ยเป็น medium Warded ก็เป็น medium เหมือนกันก็ จะเป็นค่า Agi เยอะ อ่าส่วนใครเล่นสาย สายเวท สายเวทก็จะเป็นค่า Will นะ ค่า Will จะเยอะเนี่ยอันนี้ อ่าส่วนค่า Vit นี่ก็ มีทุกสายเลยเพราะว่าค่า Vit มันเป็นเลือดนะ ทุกสายต้องการค่า Vit หมดเลย สำคัญมาก ส่วนค่า Faith นี่ก็แล้วแต่แล้วแต่ตัวละคร เช่นถ้าเป็นพวกที่ เอ่อ ใช้ เอส พี เยอะๆแบบใช้แล้วมันหมดเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ต้องเพิ่มค่านี้ เพราะค่านี้เป็น เป็นการฟื้น เอส พี ฟื้น power ระหว่างการต่อสู้นะ in combat power regen เนี่ยสำคัญ แต่ถ้าใครเล่นอาชีพ Beyonding อาจจะไม่ต้องการก็ได้ Beyonding ก็ มันใช้ความโกรธเป็นพลังเพราะงั้นก็ Faith ก็อาจจะไม่ค่อยจำเป็นกับมัน อืม อันนี้ก็เป็น basic นะ ก็ยิ่งค่า Vit เยอะเนี่ย ก็ได้เลือดอันเนี้ยเยอะด้วย ค่า Vit ก็เพิ่มกับเลือด โดยตรงเลย อ่าแต่มามาดูค่านี้ offense ค่า offense อ่า ต้องกดนี้ด้วย show stat จะได้เห็นเห็นหน่อยเยอะ อ่า นี่ ตัว offense ก็ จะมีสี่ค่าใช่ไหมก็ critical ก็เป็นอัตราการเกิดนะ critical นี่ก็จะมีให้เราดูอยู่สาม stat มันจะแบ่งเป็นสามอย่าง อ่า เป็น melee critical rate อันนี้ก็เป็น เป็นการโจมตีแบบประชิดตัวนะ melee นะ ถ้าเป็น range ก็คือเป็นระยะไกลก็พวก hunter อะไรเงี้ย พวกยิงธนูยิงไกล หรือถ้าเป็นสายเวทก็จะเป็นอันล่าง tactical critical เนี่ยเป็นสายเวท อ่า นี่ก็ขึ้นกับโบนัสของแต่ละอาชีพ มันอาจจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับโบนัส อันนี้ก็เป็นค่าที่เพิ่ม critical rate ขึ้นไปครับทำให้เรา โจมตีแล้วติด critical นะ หรือว่า heal แล้วติด critical ก็ได้ ค่านี้ก็มีผล สำหรับทั้ง healer แล้วก็สำหรับทั้งสายโจมตีด้วย อ่า มีผลกัน ส่วน Finesse ก็คือความแม่นยำ ความแม่นยำก็มีผลสำหรับสายโจมตีกับสายแท้งแต่ว่าสายแท้งอาจจะไม่ต้องใช้เยอะ สายแท้งไม่ต้องใช้เยอะ แต่สายโจมตีต้องใช้เยอะ เพราะมันต้องโจมตีโดนทุกดอกถึงจะดี นี่นะ Finesse ส่วนสาย heal ก็ไม่ต้องใช้เลยนะเพราะว่ามันมัน heal ยังไงก็โดนอ่ะ มัน heal มันไม่มีความแม่นยำมัน heal ก็โดนหมดแล้ว ส่วนอันนี้ Physical Mastery นี่ก็ขึ้นอยู่กับสายโจมตีที่เป็นกายภาพนะทั้งธนูแล้วก็ทั้งทั้งตีใกล้ก็ได้นี่ส่วน Tactical Mastery ก็นักเวทพวกสายเวทลงค่านี้เยอะสำหรับเราก็ลงอันนี้ เพราะว่าของเราเป็นพวกโจมตีแบบกายภาพเหมือนกันนะ Warden นี่ก็หมดไปครับ หมดไปหมดไป อ่านี้ Defense Defense ก็แน่นอนสำหรับพวกสายแทงนี่เองนะ อันนี้เป็น Light of Earendil อ่าค่านี้ก็จะมีผลกับพวกในในอ่า map ในมอดออ่ะ อันนี้นะ มีผลกับมอดอ อันนี้ไม่ได้มีผลทุก map มีผลเฉพาะเราลงเข้าไปในมอดอแล้วมันจะมี Shadow of Mordor มาเป็น debuff ให้กับคนที่อยู่ใน area นั้นนะส่วนค่า Light ก็คือมันเอาไปสำหรับลบล้างกับ Shadow นี้ก็ง่ายๆ แต่มันจะแสดงผลเมื่อเราเข้ามอดอแหละ เพราะงั้นค่านี้อาจจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่อ่าอันนี้ก็เป็น resistance resistance เป็นการหลบหลีก หลบหลีกเวท หรือว่า debuff อย่างเงี้ย หลบหลีกเวท หลบหลีกเวท ก็เหมาะกับสายแท้งใช่ อันนี้เหมาะกับสายแท้ง เพราะว่าสายแท้งก็โดนทุกอย่างนะคนคนที่เล่นแท้งก็จะโดนหมด จะโดนเยอะสุดนั้นก็เหมาะด้วยนะในการหลบหลีกเวท นี่เป็น critical defense อันนี้สำหรับสำหรับป้องกันการถูก one shot เนี่ย เพราะบางทีมันมี skill แรงเออบางอันมันจะเป็นแบบพลังเวอร์เวอร์แล้วก็ยิงมา แล้วถ้าไอ้พลังนั้นอ่ะมันติด critical ด้วย บางทีแทงก็จะโดนแบบแรงมากแล้วไปอย่างทีนี่แบบโหเกือบสองล้านอะไรเงี้ย ก็จะตายไปเลยในช็อตเดียว เพราะงั้น critical defense ก็เอาไว้ลดความแรงนะ ไม่ไม่ได้ลดโอกาสแต่ลดความแรงนั่นเอง ลดความแรงในการโดน อืม ก็แต่ว่าลดเต็มเต็มที่แล้วก็ยังยังไม่สามารถลดไปถึงค่าเริ่มต้นได้อ่าเพราะงั้นโดน critical มาถึงลบ critical defense ไปแล้วก็ ก็ยังแรงกว่าเดิมอยู่ดีแหละ ยังแรงกว่าค่าปกติที่ไม่ติด critical อ่ะ อืม นี่นะ เอาไว้สำหรับการ one shot critical defense incoming heal ก็เป็นการรับ heal ได้แรงขึ้น เป็นประสิทธิภาพในการรับพลัง heal ก็เหมาะกับแท้งอีกแล้ว เพราะว่าแท้งมันโดนตลอดนะก็ควรจะมี แต่ว่าบางที healer บางตัวก็จะมีโบนัสอันนี้ด้วยนะ เพราะ healer มันก็ มันก็ต้อง heal เองเหมือนกันนะ healer ก็โดนหนักไม่ใช่แท้งคนเดียวนะ healer นี่ก็โดนหนัก เพราะว่าถ้าบางทีแท้งดึงไม่ทันน่ะ healer มันก็โดนเหมือนกัน นี่ก็จำเป็นกับ healer ด้วยเหมือนกันนะ resistance นี่ก็ใช่นะความจริงถ้า healer มี resistance ด้วยก็ดี แต่ว่าเราควรจะอัพพลังในการ heal ก่อน ที่สำคัญสำหรับ healer นะถ้าเป็น healer ก็เนี่ยแหละสำคัญก็คืออันนี้ critical defense เอ่อ critical rate อันนี้ เพื่อจะได้ heal แล้วติด critical ไงแรงขึ้นนะ แล้วก็ถ้าเรามาจิ้มที่ mastery ก็จะเห็น outgoing heal อันเนี้ย เอออันนี้ก็จะจำเป็นสำหรับสาย heal outgoing heal กับ critical rate สาย defense ก็มีตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็มีอันนี้อีก อันนี้เป็น avoidance avoidance ก็เป็นค่าเสริมอีกรอบหนึ่งสำหรับพวกสายแท้งหรือว่าสายแบบประชิดตัวอะไรเงี้ยก็จำจำเป็น avoidance ตรงนี้เป็นสำหรับการป้องกันทางกายภาพตรงนี้นะ ก็จะมีบล็อก parry evade อ่าถ้าค่าบล็อกเออต้องกดตรงนี้ด้วยค่าบล็อกก็คือเป็นการป้องกันด้านหน้า แต่ว่าเราต้องมีโล่ด้วย ต้องใส่โล่เป็นอาชีพที่ใส่โล่ได้นะอย่างเนี้ยอย่าง Warden นี่ใส่โล่ได้จะมีค่าบล็อกขึ้นมา หรือว่าเป็นอาชีพดาบสองมือบางอัน ดาบใหญ่นะดาบแบบถือสองมือบางอันก็จะมีค่านี้ได้ เช่นกัปตันหรือว่า Guardian ถึงไม่ต้องใช้โล่ก็จะมี จะมีค่าบล็อกได้เหมือนกัน แต่ถ้าพวก healer ก็จะมีพวก Mintel เพราะ Mintel มันมีโล่ก็มีค่าบล็อกด้วย แต่ว่ามันก็จะน้อยแหละ คือมันหวังพึ่งไม่ได้หรอกพวกบล็อกของอาชีพที่แทงไม่ได้ แต่ว่ามีบล็อกมันเป็นแบบขึ้นมาเท่านั้นเองมันมันใช้จริงใช้งานจริงไม่ได้นะถ้าใช้งานจริงได้ต้องเป็นอาชีพสายบล็อกอ่าเป็นอาชีพสายแทงแล้วก็มีค่าบล็อกเนี่ยใช้งานจริงเพราะมันจะมีค่านี้สูง ส่วน parry ก็เป็นการหลบหลีกเหมือนกันนะ เป็นการหลบหลีกด้านหน้าคล้ายบล็อกอ่าแต่ไม่ต้องใช้โล่ อันนี้ก็จะมีเงื่อนไขการใช้ง่ายกว่า ไม่ต้องมีโล่อืมนี่ parry นะ parry จะมีกับเกือบทุกอาชีพเลย เพราะว่า parry มันมันเงื่อนไขง่ายแค่ป้องกันด้านหน้า ก็จะมีประโยชน์กับทุกอาชีพเลย ส่วน Evade นี่ก็ป้องกันทุกทิศทาง อันนี้จะเจ๋งสุด ป้องกันทุกทิศทาง แต่ว่าก็แล้วแต่อาชีพด้วย เพราะว่าบางอาชีพเนี่ยมัน มันจะบวกโบนัสเมื่อเรา parry อะไรเงี้ย หรือบางอาชีพมันบวกโบนัสเมื่อเราบล็อก อ่า เพราะงั้นเราก็ต้องเอา stat ที่มันเสริมมาแหละในการใส่เข้าไป เช่น Guardian เนี้ยบวกโบนัสจากการบล็อก บวกการป้องกันเพิ่มขึ้นจากการบล็อกเนี้ยเราก็ต้องเอาบล็อกเยอะ เพราะงั้น Guardian ก็จะบล็อกเยอะ ส่วนตรงนี้เป็น Warden Warden มันมันมีโบนัสจากการหลบหลีกนะจากการ evade เพราะงั้น evade ก็จะเยอะเนี่ยก็คือตามเราลงตามโบนัสของคลาสมาเลยนะ อย่าง Warden เนี่ย evade มันก็จะมีว่าถ้า evade ได้ก็เพิ่มเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย evade ก็เยอะขึ้น อืมส่วนนี้ก็เป็นการป้องกันแบบแบบทั่วๆไปนะนี่เป็นแบบป้องกันแบบรวมๆเลยเช่น การป้องกันทางกายภาพเนี่ยลดกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นการป้องกันทางเวทนะลดกี่เปอร์เซ็นต์อ่าส่วนตรงนี้เป็นเมื่อกี้ที่บอกว่าเวทนี้เป็นการหลบหลีก อันนี้จะคนละส่วนกับตรงนี้ ถ้านี้เป็นการเหมือนเราโดน damage แล้ว แล้วก็หักลบความแรงไป แต่ถ้าเป็น resistance นี่คือหลบหลีกเวทได้เลยคือจบเลย ไม่โดน damage อันนี้ก็เจ๋งกว่าอ่าเจ๋งกว่าแต่ว่าติดยากกว่านะ เพราะว่ามันมีเปอร์เซ็นต์การติดไง ส่วนเนี้ยมันไม่มีเปอร์เซ็นต์นี้คือติดทุกครั้ง แต่ว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์เกี่ยวกับการลด damage แทนอืมมันอันนี้ก็จะเกิดผลทุกครั้งที่เราโดน แต่ถ้าอันนี้คือวัดดวงไปเลยว่าไม่โดนก็คือจบเลย เป็นเหมือนการเล่นแบบวัดดวงไปเลย resistance หลบหลีก อ่า นี่เป็น status หลักครับของของอาชีพทุกอาชีพแหละนะ เป็นโบนัสของทุกตัว ก็ดูตรงนี้ ให้เราติ๊กตรงนี้ไว้ show all stat เพื่อจะได้เห็นทุกอย่างเลย อ่า ถ้าเลเวลร้อยสี่สิบเนี่ยตัวนี้เยอะมาก เป็นล้านเลยนะ ตรงพวก mastery นี่ล้านหกล้านแปดล้านเจ็ดอะไรเงี้ย ขึ้นมาเพียบ ส่วนตรงนี้ก็เป็นล้านเหมือนกันนะ อ่า physical mitigation พวกนี้ก็จะเป็นล้านนะล้านหกล้านแปดเหมือนกัน อันนี้เราเลเวลร้อยสิบห้ามันก็จะ stat จะน้อยหน่อยนะจะมีให้ดูเป็นตัวอย่าง <laughs> ดูเป็นตัวอย่างไว้ก่อน แล้วแต่คนเล่นสายไหนนะ ความจริงเราควรเล่นแบบมีมีทีมแหละ แล้วก็เล่นแบบครบทั้งสามส่วนก็จะดี มีทั้ง healer มีทั้งโจมตี แล้วก็มีทั้งแทงด้วยจะสามารถลงดันได้ครอบคลุมไง แต่ถ้าทุกคนเป็นโจมตีหมด มันก็จะลงไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีใครชน หรือว่าไม่มีใคร heal ก็จะจบไม่ได้นะ แล้วก็ต้องไปหาคนนอก ไปหาคนแบบใน World Chat อย่างเงี้ย ที่เขารับตี้กัน เออเนี่ยที่พอรับตี้กันแล้วก็ รับมารวมกลุ่มกับเขา อืมแต่ถ้าเรามีทีมอยู่แล้วเราก็สามารถฟอร์มทีมเองได้อย่างง่ายนะโดยเฉพาะ ถ้าเรามีแท้งกับมี healer สองอาชีพเนี้ยสองตำแหน่งเนี้ยหายาก อืม แท้งหายากสุดลองมาเป็น healer นะส่วนตำแหน่งโจมตีเนี่ยเยอะเพราะว่า ทุกคนมาเล่นโจมตีเป็นอยู่แล้วไง โจมตีมันเป็นพื้นฐานของการเล่นอยู่แล้ว แต่ว่า healer กับแท้งอ่ะ มันต้องไปฝึกเล่นในดัน อ่าเพราะงั้นก็จะ advance กว่าจะถือเป็น ตำแหน่งที่ยากกว่า ตำแหน่งโจมตี เพราะมันต้องไปฝึกไงไปฝึกฝึกในดัน มันฝึกคนเดียวมันมันไม่ค่อยได้มันต้องไปฝึกในดันจะได้แบบเจอของจริงอะไรเงี้ย แต่พวก ดี พี เอส เนี่ยเรายิงมอนธรรมดาเราก็ฝึกละ เออมันก็ฝึกตลอดจากการเก็บเลเวลอยู่แล้วเป็นธรรมดานะเพราะงั้นก็ จะหาง่ายมากในการทำตี้ นี่ครับ อย่างของเราก็ความจริงแนะนำให้เล่น Warden ก็ดีเพราะว่า Warden มัน มันโจมตีแรงด้วยแล้วก็ แทงได้ด้วยนะเออมันจะลงได้สองตำแหน่งเลย โดยเฉพาะลงเป็นแทงเป็นตำแหน่งที่หายากก็สามารถ จอยกับเขาได้ด้วย อ่า Warden ครับ โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป